ความดีในเมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วเราต้องทำความดีนะครับมาแล้วนะครับแผนรายได้ธุรกิจซูเลียนถึงสิบเอ็ดข้อมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปนะครับเดี๋ยวไปพบกับแผนรายได้ของธุรกิจซูเลียนเลยนะครับ วันนี้เรามาเราเริ่มต้นกับธุรกิจซูเลียนเราต้องทำอย่างไรในเมื่อความมั่นคงมีบริษัทมีความมั่นคงแล้วสินค้าคุณภาพดี นะครับเหนือกว่าท้องเหนือกว่าทั่วๆไปแล้วก็คนส่วนใหญ่ซื้อกินซื้อใช้ได้คนส่วนใหญ่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แล้วเพราะฉะนั้น แค่นั้นไม่พอเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำประจำวันอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องเราต้องรู้ก่อนความมั่นคงสินค้าแผนรายได้จริงไหมอ่ะวันนี้เริ่มต้นที่ตัวเรามารู้จักธุรกิจซูเลียนอยู่ใกล้ที่ไหนก็เข้าไปซื้อของ เอเจนซี่นะครับ เอเจนซี่ก็คือเขาเรียกว่าเอเจนซี่ในประเทศไทยมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยสาขานะครับสองร้อยสาขานั้นมีอะไรบ้างครับ เราจะมาไปสมัครให้คนใหม่ก็ได้หรือเราจะไปซื้อของก็ได้หรือเราจะไปคุยกันสร้างทีมงานก็ได้นะครับลงทุนสองร้อยห้าสิบบาทเราก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือ Distributor นะครับ Distributor ก็ ดี เอส นะครับตัวย่อๆก็คือ ดี เอส ข้อที่หนึ่งเราจะได้นะ เราได้ข้อที่หนึ่งได้อะไรจากธุรกิจซูเลียน ครับ ข้อที่หนึ่งเราก็จะได้รายได้จากการขายปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อเรารู้จักแล้วก็เราได้สมาชิกหรือรหัสส่วนลดหรือรหัสเศรษฐีนะครับเราสามารถถ้าเราทำจริงเราสามารถสร้างชีวิตให้เป็นเศรษฐีได้แค่ลงทุนสองร้อยห้าสิบบาทเขาเรียกว่าลงทุนน้อยได้เยอะนะครับข้อที่หนึ่งได้ข้อที่หนึ่งนั้นนะครับได้ข้อที่หนึ่ง อันนี้มันจอเล็กไป ไม่เล็กนะข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเราซื้อได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราไปซื้อที่อื่นเราซื้อสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับแต่ถ้าวันนี้เรามาลงทุนกับธุรกิจซูเลียนเราเป็นหุ้นส่วนแล้วเรามาซื้อสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราได้ลดสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถ้าจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาท ถ้าซื้อ หนึ่งร้อยบาทจ่ายเงินแค่แปดสิบห้าบาทได้ส่วนลดสิบห้าบาทอย่างนี้ดีไหมครับโอเคเนาะเข้าใจกันนะ อ่ะยกตัวอย่าง เราจะซื้อ สินค้า ยาสีฟันละกันยาสีฟันราคาขายจริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ถ้าเรามีรหัสส่วนลดเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเท่ากับว่าสู่แผนการตลาดนั้นในธุรกิจซูเลียนนั้นลดให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะแล้วในแผงในสินค้าทุกๆรายการทุกๆรายการเรากินใช้ แล้วก็ซื้อซ้ำอีกซื้อใช้หมดซื้อใช้หมดนะครับเราซื้อสิ่งเหล่านั้นมันจะมีมันจะมีสะสมแต้มหรือสะสมคะแนน สะสมคะแนน พี วี ก็เรียกว่า พี วี นะครับ ถ้าภายในสิบห้าวันเราสะสมครบหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี เราก็เราจะได้โบนัสข้อที่สอง นะครับโบนัสข้อที่สองนะครับโบนัสข้อที่สองนั้น เรียกว่าโบนัสตามผลงาน นะครับโบนัสตามผลงาน ไม่ไปโบนัสตามผลงานครับ โบนัสตามผลงานตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ในเมื่อเราซื้อใช้สินค้าถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะครับเราก็จะได้มีโอกาสได้โบนัสหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นั้นถ้าเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ถ้าเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี หรือหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนภายในสิบห้าวันเดือนหนึ่งก็มันจะมีสองรอบรอบรอบแรกก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าโอเคนะครับรอบแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า นะครับอ่าถ้าเราในส่วนตัวเราเรามี เรามีหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนขึ้นไปหรือหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ขึ้นไป ถ้าเรามีบุ๊กแบงค์หรือเรามี ธนาคารไว้ถ้าเราเข้าในบัญชีไว้ทางบริษัทก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเรานะครับเพราะฉะนั้น จะมีโบนัสเข้ามาทุกๆรอบถ้าเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี อย่างนี้ดีไหมครับนะครับถ้าเรามี เกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ขึ้นไปอ่าเกินกว่าเท่าไหร่ประมาณอยู่ที่ อยู่ที่นะครับ หนึ่ง พัน คะแนนละกันรับประจำรอบบินนะครับโบนัสประจำรอบบิน รับเงินทุกๆสิบห้าวันหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี เราก็จะได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน พี วี จะได้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สามพัน พี วี จะได้ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน พี วี จะได้ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดพัน พี วี เราจะได้โบนัสที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าพัน พี วี ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตนะครับตลอดชีวิตตำแหน่งขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยนะครับแล้วเรามาดูว่า พี วี หรือคะแนนนะครับ มูลค่าประมาณต่อคะแนนนะครับ สิบสามถึงสิบห้า บาทนะครับแล้วเรามาดู เก้าพัน พี วี นี้เราทำคนเดียวไหมถ้าเราทำคนเดียวมันจะได้มันจะมันจะได้ช้านะครับแต่ถ้าเรากินดีใช้ดีบอกต่อรอบที่หนึ่ง ตัวเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ถ้าตัวเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี เราก็เลยไปบอกเพื่อนอีกเพื่อนก็รู้เห็นเข้าใจเหมือนเรากินใช้มีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี เขาเรียกว่าทีมนะครับเขาเรียกว่าทีมเพราะฉะนั้นทีมเราก็จะมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พี วี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พี วี เขาเอาคะแนนสะสมส่วนตัวเรากับทีมงานมารวมกันอีกทีหนึ่ง มารวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะครับจริงๆแล้วถ้าเราทำคนเดียวรอบรอบรอบที่หนึ่งนี้นะครับเราก็จะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ที่เราได้ เกิน หนึ่งพัน เนี่ยเพราะว่าเรามีทีมสะสมไว้ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี แล้วโบนัสมาแล้วครับโบนัสมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยอย่างนี้ดีไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะครับใครๆก็ทำธุรกิจซูเลียนได้ทุกคน มาดูสินค้าซูเลียนกินใช้แล้วก็หมอกินใช้แล้วก็หมอเราก็ต้องซื้อซ้ำจริงไหมครับซื้อใช้ดีหรือแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้สินค้าก็ได้ชวนเขาใช้สินค้าก็ได้นะครับอ่ารอบที่สองเราก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ทีมงานของเราก็เขาก็อยากได้เหมือนเราเขาก็เลยทำเหมือนเราก็ทีมก็มาที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พี วี เราเอามารวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ถ้าธุรกิจซูเลียนไม่มีข้อดีก็เราก็จะได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเอาของเก่ามาสะสมไว้เอามารวมกับเอามารวมกับอะไรครับเนี่ยสะหนึ่งข้อที่หนึ่งข้อดีของธุรกิจซูเลียนนั้นข้อที่หนึ่งนะครับสะสมยอดขายได้นะครับสะสมยอดขายได้ เอาของเก่ามารวมกับของใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย รวมกันเป็น สามพัน เราโบนัสที่เราจะได้โบนัสรอบนี้ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอ้โหดูดิ ทำเหมือนเดิมแต่รายได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นสุดยอดมากๆธุรกิจซูเลียนแผนรายได้นะครับแผนรายได้ของธุรกิจซูเลียนสุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูนะครับรอบที่สามเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำซ้ำๆสม่ำเสมอเราก็จะเก่งขึ้นจะชำนาญขึ้นจะจะทำให้ยอดขายเยอะขึ้นจริงไหมรอบนี้ก็จะมาอยู่ที่ ห้าร้อย พี วี ห้าร้อย พี วี ได้ได้ครับเพราะว่าเกินไปห้าสิบ พี วี แล้วแล้วทีมงานของเราเยอะขึ้นรอบนี้ทีมงานของเราสมมติมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอามารวมกับตัวเรา ห้าร้อย พี วี จะอยู่ที่ สองพัน พี วี นะครับ สองพัน พี วี นะครับเอาของเก่าที่สะสมไว้คะแนนของเก่าก็ สามพัน พี วี นั้น มารวมกับ สองพัน พี วี จะอยู่ที่ ห้าพัน พี วี รอบนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับเราจะได้โบนัสที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆนะครับอันนี้คือข้อดีของธุรกิจซูเลียนนะครับคนไหนทำคนนั้นได้แน่นอนนะครับคนไหนทำคนนั้นได้แน่นอนธุรกิจซูเลียนใครๆ ก็ทำได้เพราะว่าออกแบบให้คุณทุกคนทำได้แค่กินใช้สินค้ากินใช้ต่อ รอบนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเรามาอีกแล้วเพราะว่าเราต้องการโบนัสกับธุรกิจซูเลียนเราก็กติกาต้องมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี รอบที่สี่เราก็ มีหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ตัวนี้ทีมงานของเราเริ่มขยายเยอะขึ้นนะครับเริ่มบอต่อใช้ดีแล้วก็บอต่อใช้ดีบอต่อรอบนี้ก็ทีมงานมาที่ทีมงานมาที่มาที่เท่าไหร่ครับทีมงานมาที่โอ้โห มาแล้วครับทีมงานโอ้โหเห็นไหมเริ่มขยายขึ้นมาที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ พี วี เอามาลงกับตัวเราหนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี จะอยู่ที่ สี่พัน สี่พัน จริงๆจะได้โบนัสแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงไหมแต่ข้อดีธุรกิจซูเลียนั้นได้เยอะนะครับ มีนะครับข้อดีของธุรกิจซูเลียนั้นเอา ห้าพัน มารวมกับ สี่พัน จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตนะครับโอ้โหตำแหน่งขึ้นแล้วก็ไม่ตกไม่จำกัดระยะเวลาทำเร็วได้เร็วทำช้าได้ช้าไม่ทำก็ไม่สมควรได้นะครับตำแหน่งขึ้นแล้วก็ไม่ตกนะครับแล้วถ้าเราได้ตำแหน่งตัวนี้แล้วเราก็จะได้แต่งตั้งเป็นผู้บริหารการขายหรือตัวย่อก็คือ เอส อี นะเองนะครับ เอส อี นะครับมาจากผู้บริหารการขายซื้อกินซื้อใช้สะสมยอด พี วี ได้ เก้าพัน พี วี รวมทั้งทีมนะครับเราจะได้โบนัสข้อสามนะครับโบนัสข้อสาม โบนัสข้อสามโบนัสกลุ่มสายงานจะได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยอดรวมของทั่วประเทศนะครับโอ้โหยอดเยอะมากตัวนี้นะครับไม่มี บริษัทไหนเอายอดขายรวมทั้งประเทศมาแบ่งให้เราถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น อ่านะครับ กินใช้ ทั้งกลุ่มของให้ยอดคะแนนขึ้นไปภายใน สิบห้า วันเกิน สองพันเจ็ดร้อย พี วี เราก็ได้แล้วข้อนี้นะครับกติกาทำอย่างไรนะครับถ้าเรามี สองพันเจ็ดร้อย คูณสอง ถ้า ห้าพันสี่ คูณสี่เท่าเลยนะครับโอ้โห แน่นอนคุณทุกคนก็อยากได้ที่สี่เท่าอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ มาดูข้อนี้นะครับสิบห้าวันเราจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน กว่าบาทข้อนี้นะครับ อ่าแล้วก็เรามาดูนะครับวันนี้ก็เรากินดีใช้ดีเราทำได้เราก็ได้เหมือน อ่าเราก็ได้ได้เช่นกันพอได้แล้วทำยังไงให้เพื่อนๆเรา กินดีใช้ดีบอต่อ ให้เขาได้เหมือนเรา เราไปบอกสายที่หนึ่งเขาเป็นเหมือนเราเราก็จะได้เป็นตำแหน่ง นะครับ S E S S E นะครับผู้บริหารการขายอาวุโสระดับอาวุโสนะครับ เพราะ ได้โบนัสเพิ่มอีก เพราะอะไรครับเพราะว่าเราช่วยคนได้หนึ่งคนอธิบายให้เขารู้เห็นเข้าใจหรือพัฒนาผู้ใดพัฒนาผู้นำได้หนึ่งคนก็ได้เพิ่มอีกครับข้อสี่ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหข้อนี้เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆนะครับโอ้โหข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นยอดรวมมาอีกแล้วนะครับมาจากยอดรวมอีกแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นตำแหน่ง เอส เอส อี ก่อนนะครับแล้วข้อที่ห้าเราได้ท่องเที่ยวอีกข้อหนึ่งนะครับเที่ยวต่างประเทศ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเที่ยวตัวนี้ก็คือถ้าไม่มีโควิดหรือสถานการณ์โควิดนะครับเราจะได้ไปเที่ยวนะครับเที่ยวที่ จีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับอ่าข้อห้านี้นะครับแล้วถ้าเราได้สองคนนะครับสองคน ข้อสองสายเป็นตำแหน่ง เอส อี สองสายแล้วก็จะได้เป็นตำแหน่งผู้จัดการขายนะครับ Sales Manager นะครับ เอส เอ็ม ตัวย่อก็คือ เอส เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้น เอส เอ็ม เราจะได้โบนัส ก้าวหน้าอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโบนัสข้อนี้สิบห้าวันไม่ต่ำกว่า สี่พัน กว่าบาทนะครับเดือนหนึ่งก็เกือบ เก้าพัน กว่าบาทรวมทั้งทั้งหมดก็ประมาณ สองถึงสามหมื่น แล้วนะครับตัวนี้ อ่า สองถึงสามหมื่น ถ้าเดือนหนึ่งคลิปเป็นเดือนก็เป็นเป็นห้าหมื่นเลยนะครับอ่าเรามาดูนะครับ ถ้าเราไปบวกเพิ่มอีกสี่สายเป็นตำแหน่ง เอส อี หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเป็นตำแหน่ง เอส อี เขาเป็นผู้บริหารการขายสะสมครบ เก้าพัน พี วี นะครับเป็นสี่สายเป็นตำแหน่งผู้จัดการขายระดับอาวุโส เอส เอส เอ็ม นะครับได้รับข้อที่เจ็ดนะครับ อ่าข้อที่เจ็ดกองทุนรถยนต์อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกองทุนรถยนต์เราเราจะออกรถยี่ห้อไหนก็ได้ นะครับแต่ราคาไม่ต่ำกว่า ห้าแสน นะครับอ่าอย่างดูภาพนี้นะครับเจ้าของ เอเจนซี่นครสวรรค์อดีตของท่านเป็นเจ้าของร้านทองนะครับท่าน รวยอยู่แล้วนะครับชีวิตมั่นคงชีวิตดี อยู่แล้วแต่ ถ้ามองเห็นโอกาสในธุรกิจสุริยนท่านก็ได้รับกองทุนรถยนต์นะครับแล้วก็อบเบนซ์นะครับโอ้โหดูดินะครับสุดยอดมากๆทำจริงได้จริงธุรกิจซูเลียนะครับทำจริงได้จริงนะครับ แล้วเรามาดูนะครับถ้าเรา ช่วยให้เพื่อนๆได้อีกหกสายเป็นตำแหน่ง เอส อี หกสายนะครับข้อที่แปดเราจะได้โบนัสเพชรถังมรรคคนโบนัสเพชรถังมรรคคนเพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหสุดยอดมากในเมื่อเรามาสู่ธุรกิจซูเลียนนะครับ พิชิตตำแหน่งผู้จัดการขายระดับเพชรได้ได้เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วข้อที่เก้าได้ท่องเที่ยวระดับเพชรอีกสองที่นั่งทำคนเดียวนะครับได้สองที่นั่ง สมมติว่าเราเราทำเราสำเร็จใช่ไหมเราสามารถชวนพ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยาได้หนึ่งคนอย่างนี้ดีไหมครับทำคนเดียวได้ไปสองที่นั่งนะครับสุดยอดมากๆนะครับอ่าแล้วก็เรามาดูนะครับเรามาดูแล้วก็ ข้อสิบนะครับได้อีกสโมสรระดับเพชรนะครับในเมื่อเราเป็นเพชรแล้วนะครับเราสอนให้คนทุกคนสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานใครขอให้เป็นธุรกิจซูเลียนเราสอนให้เขาเหล่านั้นได้เพิ่มอีกข้อที่สิบนะครับข้อนี้สิบห้าวันเราอยู่ที่นะครับยอดขายหลายครั้งก็ได้จะได้เป็นแสนมีครับอ่ามาถึงสิบข้อเป็นตำแหน่งผู้จัดการขายระดับเพชรได้ถึงสิบข้อนะครับได้ถึงสิบข้อถ้าเราสร้างเพิ่มอีกนะครับ สร้างเพิ่มอีก แผนรายได้ของธุรกิจซูเลียนั้นยุติธรรมนะครับหลายคนบอกว่าโอ้ฉันไปทำแล้ว มีแต่คุณได้คนที่มาชวนได้ไม่ใช่เลยนะครับธุรกิจซูเลียนั้นแผนการตลาดยุติธรรมนะครับยุติธรรมยังไงครับคนมาชวนเราเขาเป็นตำแหน่ง เอส อี นะครับเราไปฟังเราไปฟังแล้วตั้งใจฟังแล้วเข้าใจเราสามารถชวนคุณหัวคงให้เขาเป็นตำแหน่ง เอส อี ได้เราก็เป็นผู้จัดการขายระดับเพชรได้แต่เขาชวนเราแค่คนเดียวเขาก็ได้เป็นตำแหน่งแค่สูงสุดก็แค่ เอส เอส อี เขาก็จะมีรายได้แค่ ห้า ข้อแต่เรามีถึงสิบข้อนะครับมาก่อนมาหลังไม่สำคัญสำคัญกว่านั้นเราต้องแซงแม่ทีมให้ได้ตำแหน่งแซงกันได้ข้อที่สี่นะครับ ข้อดีของข้อที่สี่ก็คือแซงกันได้ คนที่จะแซงได้ก็คือต้องทำก่อนจริงไหมครับต้องทำก่อนไม่ใช่ว่ามาสมัครก่อนมามาก่อนจะได้ก่อนไม่ใช่ต้องทำก่อนนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเราพัฒนาทีมงานได้ เอส เอ็ม สอง สาย เอส อี หก สายเราก็จะเป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ได้ถึงข้อที่สิบนะครับแล้วก็แต่เราจะได้โบนัสเพิ่มอีกเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ถึง สองแสน ถึง สามแสน เลยนะครับอ่าเรามาดูนะครับถ้าเราพัฒนาเพิ่มทีมงาน เอส เอ็ม สี่ สาย เอส อี หก สายเราก็จะเป็นผู้จัดการขายระดับมงกุฎหลวงนะครับเราจะมีรายได้ถึง สิบเอ็ด ข้อเลยนะครับถ้าเราสูงกว่าตำแหน่งสูงกว่านั้นพัฒนาทีมงาน ดี เอส เอ็ม หก สาย เอส เอ็ม สี่ สายเป็นตำแหน่งสูงสุดระดับ อาร์ ซี ดี นะครับในประเทศไทย อาร์ ซี ดี เป็นคนอันดับหนึ่งนะครับได้รับ ได้รับนะครับข้อที่สิบเอ็ดข้อนี้นะครับ สามเดือนต่อครั้งก็คือไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะครับนี่คือตัวเป็นๆนะครับถ้าท่านไหน นะครับอยากรู้ก็สามารถ